สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราใช้เครื่องดักยุงแล้วมันจะมียุงตักตัวไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
มีเปล่า
จึ๊บ
มีเปล่า
หาตัวเก่า
ซื้อมาตั้ง93บาทเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่มีสักตัวเลยค่ะ
วาย ใช้มาตั้ง2อาทิตย์ดักไม่ได้เลยเหรอ
ดักไม่ได้สักตัวในนี้ก็ไม่มีค่ะ
ตายแล้ว
ในนี้ก็ไม่มีนะคะ
อะไรดำๆเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ยุงนึกว่ายุง
ในนี้ก็ไม่มีนะคะ
สรุปว่าเครื่องดักยุง
สรุปว่า ไม่ผ่าน
ดักได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ผ่านใช่ไหมต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ แบบนี้เลย
คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย